สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวอีสานยายแหม่มสิพามาเฮ็ดต้มยำกุ้งน้ำใสใส่หมึกจ้า ค้างหม้อน้ำร้อนขึ้น แล้วก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่พริกตำหยาบ อย่าลืมมะขามเปียกนะคะ เหยาะน้ำปลาลงนิดนึงจ้า เกลือหนึ่งช้อนชาก็พอเด้อ หม้อฟดนิดหน่อยก็ใส่หมึกลงไปเลยจ้า ใส่หมึกลงแล้วก็ตามด้วยกุ้งเด้อพี่น้อง ขั้นตอนนี้บ่ต้องใช้ไฟแรงจ้า เพราะว่าหมึกกับกุ้งเราบ่ต้องใส่ไฟแรงก็ได้จ้า แล้วยายแหม่มก็สิใส่มะเขือเทศลงไปเนาะจ้า ที่ยายแหม่มใส่ขั้นตอนนี้ เพราะว่ามะเขือเทศมันเปื่อยเร็วเนาะพี่น้อง ก็ต้องใส่ตอนนี้ เพราะว่าบ่อยากให้มะเขือเทศมันเปื่อยแรงเนาะ แล้วก็ถิ้มใบบักกูดลงจักหน่อย ก็คือเก่านั่นล่ะจ้า ใส่ตอนนี้เพราะว่าบ่อยากให้สีสันมันซีดโพด ด้วยผงชูรสเนาะจ้า ใส่ตามมักพี่น้องเอ้ย บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แล้วล่ะจ้า คนๆจักหน่อย ซิมๆแล้วก็เอามารับประทานได้เลยจ้า พอส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า